สวัสดีครับทุกคน ต่อจากคลิปองค์ประกอบของขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับ วางนิ้วอย่างไรให้ถูกต้องบนขลุ่ยรีคอร์เดอร์ คนที่ถนัดขวานะครับ มือซ้ายต้องอยู่ด้านบน นิ้วโป้งมือซ้ายปิดรูด้านหลังขลุ่ยครับ ตามด้วยนิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางครับ ต่อไปมือขวานะครับ ตามด้วยนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยครับ ปิดรูทุกรูให้สนิท ตรวจเช็คให้แน่ใจนะครับ ต่อไปคือคนที่ถนัดข้างซ้ายนะครับ มือขวาต้องอยู่ด้านบน เช่นเคยครับ นิ้วโป้ง ปิดรูหลังขลุ่ยนะครับ ด้านหน้าก็ตามด้วยนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง ปิดรูให้สนิทนะครับ ตรวจเช็คด้วย มือซ้ายนะครับ เรียงลงมาเลยนะครับ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า